ครับสวัสดีครับมาโนชทุเรียนครับ ตอนนี้เราอยู่ใต้ต้นทุเรียนนะครับ มาดูระบบรากนะครับ หลังจากตัดลูกเสร็จเนี่ยเราทำการระเบิดดินไปสองรอบนะครับเนี่ย อันเนี้ย นะครับ ทำไมต้องระเบิดดินนะครับก็คือในระบบรากทุเรียนเนี่ยคือเขาเป็นพืชรากลอยนะครับ การหาอาหารคืออยู่ผิวดินนะครับตอนนี้ที่ระเบิดดินไปเนี่ยคือทำให้ดินร่วนซุยนะครับเปิดโพรงอากาศของดินนะครับ แล้วเราก็ใส่ยาล้างต้นไปด้วยนะครับก็คือล้างท่อน้ำเลี้ยงเขานะครับ ให้ท่อน้ำเลี้ยงเขาตรงเนาะ ครับแล้วผมก็ใส่ยาเชื้อราไปด้วยนะครับเพื่อ โอกาสลดการเป็นโรครากเน่าคอดินนะครับ ล้างระบบท่อเขานะครับ แล้วก็เน้นคือเปิดโคนให้โล่งนะครับ นะฉีดยาเชื้อรา นะครับอยู่สม่ำเสมอนะเพื่อลดโอกาสที่เป็นพวกเชื้อราสีชมพู พวกไฟทอปธอร่าลงโคนเขานะครับ